รวมคอนโดและทาวน์โฮมใกล้ท่าน้ำนนท์ศูนย์กลางการเดินทาง โครงการลุมพินีวิลล์นครอินทร์ริเวอร์วิวภายในโครงการมีร้านสะดวกซื้อ ในห้องมี1ห้องนอนที่ถูกแบ่งโซนไว้ด้วยกระจกใส มีเฟอร์นิเจอร์ไว้แล้วบางส่วน และยังมีห้องครัวให้อีกด้วย โครงการไอคอนโด คอนโดย่านงามวงวาน ดีไซน์สไตล์โมเดิร์น ถูกล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่น ภายในตัวห้องเป็นห้องชุด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ โครงการบารอนเนียทาวน์ ทาวน์โฮมขนาด 3 ชั้น พร้อมกับพื้นที่กว้างขวาง มีลานจอดรถที่รองรับได้ถึง 4 คัน มีส่วนที่ต่อเติมบริเวณด้านข้างบ้าน บริเวณชั้น 1 มีห้องโถงใหญ่ ห้องครัว ห้องน้ำ ในส่วนของชั้น 2 มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และมีห้องโถงอีกด้วย ส่วนของชั้น 3 มี 2 ห้องนอนกันเลยทีเดียว เป็นเจ้าของคอนโดและทาวน์โฮมพร้อมอยู่ใกล้ท่าน้ำนนท์ได้แล้ววันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษเฉพาะที่ Jaymart